แม้หลายคนจะจากไป แต่อีกหลายคนก็ยังอยู่
ตาเก
ข้าจะปกป้องบ้านเกิด
แล้ว วันนี้ตาเกจะมาดูการเล่นเอลสู ที่ ยิงคมที่สุดในโลก
โจมตี
ช่วงที่คาเฟนี่มันอยู่คนเดียวตาเกกำลังวิ่งมาดูกับเลี้ยวสูงที่ครับจังหวะนี้บิดซ้ายบิดขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจะทำได้ไหมครับโอ้เพื่อนผมตุยครับสวยกสนานตุ๊บตับตุ๊บตับตาย ดูซ้ายดูขวาสเต็ปนี้เราจะวางแถบอยู่ตรงนี้แล้วเราสามารถเห็นศัตรูเข้ามาอยู่ตรงนี้ศัตรูจะเข้ามาผมกระโดดออกมาได้หนึ่งจังหวะนะดูนะครับมันจะกระโดดเหยียบจากผมเห็นนะครับมันกระโดดผิดพลาดไปมันนึกว่าผมจะกระโดดข้ามกำแพงไปครับโอ้โหผมเห็นช็อตเด็ดครับผิดพลาดไปเล็กน้อยนะครับโอ้โหมาหลอกของเราโอ้โหยิงผมซูมจังหวะนี้ผมซูมปัก
เอาไว้ก่อน
ตายนะครับผมยิงโดนครับตายครับตายและที่สองครับปัก ตายครับตายตายสองสยองขวัญนะครับ ดูนะครับผมจังหวะนี้ชิวมันกำลังจะเข้ามามันผมเห็นมันอยู่บนแนบผมนะครับโอ้โหผมยิง ปังปัง ตายนัดเดียวนัดเดียวนัดเดียวมันโดนลาดไปนะครับโอ้โหจังหวะนี้มันมากครับโอ้โหท่านผู้ชมครับผมยิงมาก่อนนะผมตัดสินใจว่าจะไปมังกรตรงกลางนะครับ
มาแล้ว
ผมตัดสินใจยืนลงมาตรงกลางนะครับโอ้ปานป่าชายเลนตรงกลางเข้ามาฮาฟินนี่เดินไปนะครับ ผมว่าผมคิดตัดสินใจว่าจะดักโอ้โหสุดท้ายมันก็ตายก่อนนะครับโอ้จังหวะนี้ช็อตเด็ดช็อตหาช็อตลาดเพื่อนนะครับผมตัดสินใจแย่งมาฟ้าศัตรูเพื่อให้ศัตรูไม่มีมานานะครับโอ้โหทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับผมจะสู้ไม่ดูนะครับจังหวะนี้สู้ ปัก โดนเต็มเต็มกระบาลนะครับนัดที่สองนะครับ ยิงลมคมคิดนะครับกระโดดออกมานะครับผมตัดสินใจกระโดดออกมาแล้ววิ่งเข้าไปซูมอีกจังหวะหนึ่งนะครับผมคิดว่าผมจะซูมโดนนะครับจังหวะนี้ท่านผู้ชมกั้นหายใจไว้นะครับ
และ
โดนนะครับโดนไปหนึ่งจังหวะนะครับโอ้โหตัดมาที่มาลอดครับผมตัดสินใจยิงเข้าตัว โบกไปแล้วนะครับโอ้โหยิงโดนนะครับโอ้โหจังหวะนี้ผมวางแดบไปมาลอดที่จะเอาผมกระโดดถอยออกมา ลงไปนอนกับหลังมะม่วงเลยครับเมื่อกี้นี้จังหวะนี้ผมตัดสินใจว่าจะไม่ถอยนะครับโอ้มันจะถอยไหมครับผมตัดสินใจว่าไม่ถอยคิดสีจะโคมจะช่วยผมแน่นอนครับผมตัดสินใจซูมครับ ปังตายครับผมมันยังครับจะคิดเสียไม่ใช่หรอกโอ้โห โดนตายของกองมวยนะครับจังหวะนี้ทีมตรงข้ามกำลังตีบ้านของเราเราก็ตัดสินใจเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับไม่ต้องกลัวนะครับผมกำลังเดินขึ้นไปนะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนรอผมเลยครับผมตัดสินใจว่าจะซูมอยู่ตรงนี้ ปังตาย ผมตายนะครับผมยิงช้าเกินไปหนึ่งจังหวะนะครับตัดสินใจขึ้นไปอยู่เลนกลางนะครับโอ้ผมมีด้วยจะทำจะกลัวกับเพื่อนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับเพื่อนผมนะครับเพื่อนบอกให้ผมจบเลยแต่ผมตัดสินใจไม่อยากจบนะครับผมกลับเข้ามาสิว่าผมกระโดดไปหนึ่งจังหวะสเต็ปการจุกยิงนะครับปังตายครับ คิดว่าจะลาผมไม่ได้หรอกครับ ผมโหดผมดี เสียขนจมูกไปนิดนึงนะปักโอ้เสียไปแล้วครับ ทุกคนก็ไม่เห็นนะครับผมจะไม่ตัดออกนะครับช็อตนี้ช็อตหานะครับผมยิงไม่โดนนะครับแต่ผมก็บอกเพื่อนว่าผมยิงโดนนะครับโอ้โหโคตรโดนนะครับสเต็ปนี้เพื่อนตัดสินใจเข้าไปผมซูมซูมปักโอ้ลูกกระสุนเสียดขนตาไปนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวนะครับ ผมกำลังออกมาซูมให้อยู่ครับซูมให้กับปักเข้าไปหนึ่งจังหวะครับโอ้โหโดนขีบนะครับเต็มๆเลยครับกลางกระบาลครับเป็นการตัดสินใจช่วยเพื่อนดีๆมากครับผมหมุนซ้ายหมุนขวานะครับผมงงกับตัวเองมากครับทำไมยิงไม่โดนจังหวะเมื่อกี้นี้ผมตกใจแล้วก็ตัดสินใจมาเอา Dark Slayer นะครับผมซูมซูมซูมจังหวะนี้โดนครับปักโอ้โหมันหลบไปครับมันหลบไปไม่ใช่การผิดพลาดของผมนะครับ ผมยิงด้วยแรงลมที่ดีมากครับปักเข้าไปโอ้โหหนึ่งจังหวะนะครับไม่โดนนะครับ กระโดดมาครับผมกระโดดออกครับโอ้โหไม่ต้องกลัวนะครับผมยิงสวนผมสวนผมสวนผมสวนมีควันอยู่ด้านหลังผมผมสวนโอ้ยผมสวน ปัก ผมยิงไม่โดนนะครับจังหวะนี้ ตายก่อนนะครับผมยิงโดนแต่ตายก่อนผม เลยยิงไม่โดนนะครับโอ้จังหวะนี้เราจะเอา buff ฟ้าเพื่อนไหมเอาครับผมตัดสินใจแย่ง buff ฟ้าของเพื่อนนะครับเพื่อนจะด่าผมไหมครับโอ้ผมนี่มันโคตรโหดโคตรแย่งเลยครับทีมตรงนี้ทีมตรงข้ามไม่ไปแย่งทีมของตัวเองนะครับ บุกไปเล่นอยู่ด้านบนผมตัดสินใจสูงด้วยความแม่นยำคูณ2นะครับโอ้ผมดักเพื่อวิ่งจะปับโอ้มันกระโดดลอยขึ้นไปครับผมไม่โดนครับตัดสินใจสูงจังหวะสองปุ๊บปับปับไม่โดนนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจนะ ตายไปแล้วครับโอ้โห โคตรโหดนะครับ เป็นการสู้ไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวทีมเราผมดูอยู่ครับผมดูอยู่ซิวมันจะมาอยู่ด้านหลังผมนะครับผมตัดสินใจวางไว้ตรงนี้นะครับโอ้โหตาเกมาเร็วเลยครับท่านผู้ชมผมจะยืนซูมอยู่ตรงนี้นะครับซูมนัตยามันจะเอาด้านหลังผมยิงเข้าไปนะครับจังหวะหนึ่งนะอันนั้นนัตยาก็ตายนะครับโอ้ผมยิงเข้าไปจังหวะสองครับโอ้โหโดนครับโดนครับฟินิกครับผมก็โดนเข้ามาครับ คิดว่าผมตายไหมครับ